อ๋อเป็นไงบ้างอะแต่ละคน อ้าวมันสามทุ่มกว่าแล้ว เด็กละ ก็จะอ้าว
รอ รอรอปล่อยเนาะ
เออเดี๋ยวแจ้งก่อนกันแล้วกันไอ้ไอ้พวกอะไรนะเนี่ยคลิปนี้ก็ไปฟัง คลิปก็ไปตามฟังดีๆเด้อ คลิปก็ไปตามฟังกันดีๆก็จะได้ประโยชน์ ฟังซ้ำๆปฏิบัติซ้ำๆก็จะได้ประโยชน์นะกิเลสมันจะเบาไปเรื่อยๆนะกิเลสมันจะสลายไปเรื่อยๆนะ ความอยาก ความกลัว มันก็จะสลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะสบายไปเรื่อยๆเราขยันขยันทำกันแล้วกัน ขยันฟังให้เข้าใจแล้วขยันทำ ขยันสนทนากันมันก็จะเจริญได้เร็ว มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราจะภาคเพียรปฏิบัติ แบบไม่ง่าย นะทำได้ดีมันก็จะได้ผลดี เวลาเราอยากได้อะไร ที่มันไม่ได้แล้วทุกข์ อยากได้ไม่ได้แล้วทุกข์ใจ เออมันทุกข์ใจมันไม่แช่มชื่นมันอึดอัด มันอึดอัดมันซึมเศร้ามันไม่โปร่งไม่โล่ง นะไม่สดชื่นไม่แช่มชื่นนะ มันจะมีหรอกนะอาการไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีหรอกในใจ นะมันเป็นสภาพอย่างนั้นเนี่ยมันสภาพที่ไม่ใช่ผ่องใสเต็มร้อย นะเป็นสภาพที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีในใจ นะอยากได้ไม่ได้แล้วมันก็ทุกข์ในใจมันทุกข์มันไม่สบายใจ อึดอัด ไม่โปร่งไม่โล่งไม่สดชื่น นะ เป็นสภาพที่ไม่ดีในใจเรา ให้เราพิจารณาว่า เออสุขที่เราเคยได้จากการเสพ สิ่งนั้นสิ่งนั้น มันไม่มี เราพิจารณาโดยเอาความจริงเข้ามา ยืนยันกับกิเลส ยืนยันกับกิเลสยืนยันกับจิตของเรายืนยันกับกิเลส นะว่าเราก็เสพมาตั้งไม่รู้กี่ทีแล้วในเรื่องนั้นน่ะ เสพมาตั้งไม่รู้กี่ทีแล้วมันก็ ไม่เห็นจะมีความสุขเลยมีความสุขหายไปหมดแล้ว ความสุขหายไปหมดแล้ว ไอ้ที่ว่าได้มันก็ได้ น้อยเดียวหมดไปละ สุขน้อยหมดเร็วไม่มีจริง พิจารณาไปจนถึงสุขที่ไม่มีจริงนั่นแหละ สุขมันก็ไม่ได้มี พิจารณาไปให้ชัด นะ พิจารณาไปให้ชัดว่าเออ นะเราเคยเสพเรื่องนั้นเรื่องนั้นมาตั้งไม่รู้กี่ทีแล้ว แล้วสุขมันก็หายไปหมดแล้ว แสดงว่าสุขมันไม่มี ยืนยันมันว่ามันไม่มีจริงๆนะสุขนะ ก็ เสพไปไม่รู้กี่ทีแล้วนี่มันหายไปหมดแล้วมันไม่มี ยืนยันมันด้วยความจริงไม่ใช่ท่องเอาเฉยๆ แต่เรามั่นใจว่ามันไม่มีจริงๆเพราะมันหายไปหมดแล้ว สุขนั้นหายไปหมดแล้วมันไม่มีจริง เราพิจารณาซ้ำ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 เข้าไปเลยเออสุขมันไม่มีนะสุขมันไม่มีนะ เสพตั้งไม่รู้กี่ทีก็ไม่เห็นจะมีนี่หมดแล้วนะเนี่ยไม่มีนะเนี่ยสุขอะ สุขมันไม่มี เอาในเมื่อสุขมันไม่มี เราพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะไปเสียพลังเพื่อมันทำไม นะ เราจะไปเสียพลังเสีย องค์ประกอบต่างๆเพื่อ สุขที่ไม่มีนี่ทำไม ก็เสียพลังเสียองค์ประกอบต่างๆไป ก็เราเสียพลังไปมันก็หมดพลังมันก็ไม่สบายนะคนหมดพลัง มันจะไม่สบายมันจะเจ็บป่วยมันจะเพลียล้าสมองมันจะตื้อมันจะเจ็บป่วย มันก็ไม่สบาย นะมันก็เป็นวิบากร้ายแล้วชีวิต นะ เราเอาพลังเราไปสร้างความไม่สบายให้ตัวเองสุขก็ไม่มีไปอยากได้สุขที่ไม่มี เอฟสุขมันก็ไม่มีแล้วเสียพลังไปเปล่าๆทุกข์ทรมานเปล่าๆลำบากเปล่าๆนะ ตอนนี้ชีวิตก็บันทึกเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ทุกเรื่องแล้ว แถมมันยังกลัวจะไม่ได้มาอีกได้มากลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์ไม่ได้มาก็ทุกข์ โอ้มันมีแต่ทุกข์นะนี่สุขก็ไม่มีมีแต่ทุกข์ อยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง ต่อให้เราทำดีเข้าไปเพื่อที่จะให้ได้สมใจอยาก นะ กิเลสมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น กิเลสโตขึ้นทุกข์ มันก็โตขึ้น นะ วิบากร้ายมันก็โตขึ้นพอสุขมันไม่มีมันมีแต่ทุกข์ แล้วเวลาไม่ได้สมใจอยากก็ทุกข์แรง กุศลเราก็ไม่พอที่จะไปดับทุกข์ได้ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็พิจารณาไปเออมันมีแต่ทุกข์นะมันจะมีแต่ทุกข์เพิ่มขึ้น พอเราพิจารณาซ้ำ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 นั่นมันจะละลายไป ความอยากมันจะละลายไปแล้วก็ผ่องใสเลย ถ้าเรามีปัญญามากๆนะแค่เราพิจารณาว่า สุขมันไม่มีนะเรากำลังเสียพลังไปเพื่อสุขที่ไม่มี เสียพลังไปเปล่าๆไม่มีสุขเสียพลังแล้วก็ไม่สบาย แต่มันไม่มีสุข ก็ได้แต่ไม่รู้กี่ทีแล้วมันก็ไม่เห็นมีสุขอะ ยืนยันมันว่าได้กี่ทีแล้วในดำรงกี่ทีกี่ทีสุขก็ไม่มีเนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่มีเนี่ยได้มาดำรงกี่ทีดึงมาก็ไม่ได้เนี่ยหายไปหมดแล้ว สุขไม่มียืนยันมันชัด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 ในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้น แค่ยืนยันมันชัดๆนี่นะ มันจะผ่องใส เลยนะ ยืนยันมันชัดๆเนี่ยมันจะเลิกอยาก มันจะเลิกอยากได้เลย เลิกอยากได้แล้วก็ผ่องใส เลยนะ เพราะกิเลสมันยืนยันกับเราต้องไม่รู้กี่ทีว่าสุขมีสุขมี สุขเลิศยอดสุขมีสุขมี แล้วเราก็เชื่อมันทุกทีเพราะเราไม่มีปัญญา แต่พอเรามีปัญญานะสุขมันไม่มีก็มันจะไปมียังไงเสพต้องรู้กี่ทีเราหายไป หมดแล้ว ไม่เหลือเลย ยืนยันมันตอนนั้นน่ะตอนที่มันไม่แช่มชื่นน่ะ ตอนที่ใจมันยังอยากมันยังไม่แช่มชื่นนะไม่โปร่งไม่โล่งอย่างนั้นน่ะทรมานอย่างนั้น พิจารณาซ้ำเข้าไปชัดๆชัดๆสุขไม่มีเราเสียฝรั่งไปสุขมันไม่มีเอ้าไม่มีเราจะไป อยากได้ทำไมจะไปทำทำไมจะไปเสพทำไม อย่างนี้เป็นต้นยืนยันมันเข้าไปยืนยันมันเข้าไป จนเห็นสภาวะแท้ๆเลยนะเราจะเห็นสภาวะที่โอ้โหสุดยอดเลย ถ้าเราพิจารณาจะมันเกิดฌานฌานที่มีฤทธิ์มาก ฌานเป็นญาณปัญญาที่ระดับฌานที่มีฤทธิ์มากมันจะเผา กิเลสละลายเลยนะมันจะสลายกิเลสได้เลย กิเลสมันจะสลายไปเลยนะ ความอยากความทุกข์มันจะสลายไปเลยมันจะหมดอยากหมดทุกข์เองเลยนะแล้วผ่องใส ขึ้นมาเองเลยนะ มันจะผ่องใสด้วยปัญญาอันยิ่งเลยว่าโอ้ เราไม่ต้องหลงอีกแล้ว เราไม่ต้องหลงอีกแล้วเราไม่ต้องทุกข์อีกแล้ว เราไม่หลงอีกแล้วเราไม่ทุกข์อีกแล้ว เราทำได้แล้วเราทำได้แล้ว เราก็ทำได้เลยนี่ เราทำได้เลยนี่ โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เราไม่หลงอีกแล้วเราไม่ทุกข์อีกแล้ว มันผ่องใส เลยนะมันไม่ใช่ธรรมดา เราจะเห็นสภาพนัตถิอุปมาที่ไม่มีอะไรเปรียบได้ ไม่มีอะไรเปรียบได้นะ แล้วเราก็อนุรักษณาประทานอยู่อย่างนั้น มีจากสังวรประทานประหารประทานด้วยปัญญาอันยิ่ง จนเกิดภาวนา นะภาวนาประทาน นะเกิดผลขึ้นมาผ่องใส เลยให้เราสัมผัสผลที่ผ่องใสอันนั้นโอ้นี่เราจิตใจผ่องใส เราก็อนุรักษณาประทานเอาไว้โอ้อันนี้ดีที่สุด เนี่ยทำอยู่แบบนี้ นะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งกิเลสมันก็มาอีกนะส่วนที่เหลือ ยังก็มาอีกมาอีกแล้วก็ทำอีกมาอีกแล้วก็ทำอีกอย่างนั้นนะ ก็ผ่องใส ไป จนมันมากี่ทีกี่ทีเราก็กำจัดมันได้ทุกครั้งนั่นแหละมันก็จบ แม้พระอรหันต์พระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้ามันก็มาเรื่อยๆแหละแต่ท่านก็มีญาณปัญญาก็ปืดปืดปืดก็สลายไป ใช้ปัญญา ญาณปัญญาหรือว่าสุขมันไม่มีเท่านี้ก็โอ้ยเป็นปัญญาสุดยอดที่สุดในโลกแล้ว ไม่ต้องรู้อะไรมากหรอกรู้แค่ว่าสุขมันไม่มีแค่นี้พอละ ให้มันพิจารณาความจริงที่เราเคยเสพมากี่ทีกี่ทีมันหายหมดแล้วนะสุขอะสุขมันไม่มีนะสุขมันไม่มีนะ จะไปทำทำไมจะไปเอาทำไม อย่างนี้เป็นต้นนะละลายมันทิ้งเลยโอ้สบาย มันก็ผ่องใสนะ ยังไม่ต้องไปอยากได้ มันก็จะไม่อยากได้ นะไม่อยากได้ในสุขที่ไม่มีอยากได้อะสุขไม่มี นะอยากได้ เออ อยากได้ทำไมสุขไม่มี <laughs> เออก็ต้องเสียพลังไปเพื่อสุขที่ไม่มีคุณจะบ้าละ ก็พิจารณาไปซ้ำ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 มันจะผ่องใสเลยลองไปทำดูมันจะสลายความอยากความกลัว สลายไปเลย สลายความอยากสลายความกลัวสลายความทุกข์ ในใจ มันสลายไปเองเลยก็เกิดความผ่องใสขึ้นมาเองเลย นั่นน่ะ โอ้โหใครทำได้นี่สุดยอด ได้แล้วไม่มีใครถอยหลังหรอก ได้แล้วได้เลยไม่มีใครถอยหลัง นะเอาไปฝึก พอเราได้แล้วเราก็ฝึกเรื่องอื่นต่อไปฝึกหนึ่งเรื่องให้มีสภาวะชัดๆฝึกหนึ่งเรื่องให้มีสภาวะชัดๆเห็นสภาวะชัดๆต่อให้เราลดกิเลสเรื่องนั้นได้พอสมควรแล้วมันยังเหลือรูปภพอรูปภพก็จับมันต่อเลย ทำแบบนี้แหละเหลืออาการน้อยๆไม่แช่มชื่นน้อยๆก็สลายมันต่อต่อต่อเลย แล้วเราเราจะพบความผ่องใสที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก โอ้มีหน้าละพระเจ้าบอก ใครได้แล้วไม่มีใครถอยหลัง มันดีที่สุดในโลกเลยจริงๆโดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ดีสลายไปเถอะ เรื่องดีนี่ก็มีเมตตากับอุเบกขาเท่านั้นแหละ ดีไหนมันเกิดได้ก็เมตตายากมันก็ไปทำมันก็ไปไม่มีปัญหาหรอก พอมันเกิดมันได้มันทุกข์ก็โอ้ยสุขมันไม่มีเคยได้ต้องรู้กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเรื่องดีนี่ มันก็แวบเดียวก็หมดแล้วมันไม่มีสุขไม่มีก็เลิกอยากได้เลยหายทุกข์เลย ผ่องใส เลยไม่อยากได้ผ่องใสเลย ยินดีใช้วิบากด้วย นะ อย่างนี้เป็นต้น เออเราชดใช้วิบากด้วยวิบากหมดด้วยสบายดี ก็ผ่องใสนี่ เออทำได้ก็ทำด้วยความยินดีผ่องใสอีก ทำไม่ได้ก็ เลิกอยากได้สุข เลิกอยากได้สุขที่มันไม่มี ก็มันไม่มีเราก็ไม่ต้องไปอยากได้มันก็ไม่มีทุกข์ ไม่ต้องไปอยากได้เดี๋ยวมันผ่องใสเองมัน ความผ่องใสที่สุดในโลกคือ เลิกอยากได้สุข สุขที่สุขที่สุดในโลกคือ สุขที่ไม่อยากได้สุข เข้าใจไหม โอ้ทำไมเก่งอย่างนี้ เออสุขที่สุขที่สุดในโลกคือสุขที่ไม่อยากได้สุข คุณลองไม่อยากได้จริงๆเดี๋ยวไม่คุณไม่ต้องไปได้สุขเพราะสุขมันไม่มี แล้วคุณจะสุขที่สุดเลยคุณจะผ่องใสที่สุดไอ้ผ่องใสที่สุดนั่นแหละสุขที่สุด ไม่ต้องไปอยากได้สุขสมใจอยากกันแล้ว ไม่ต้องไปอยากได้สุขนั่นแหละสุขที่สุด สุขที่สุขที่สุดสุขที่ดีที่สุดสุขที่ประเสริฐที่สุด สุขที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือสุขที่ไม่อยากได้สุข ภาษานั่นเนี่ยสภาวะไปทำเอา สภาวะไปทำเอาแล้วคุณเลิกอยากได้สุขที่คุณเคยอยากได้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 ทั้งหลาย สุขสมใจอยาก สุขที่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้ สารพัดเรื่องแล้วถ้าเราชัดว่ามันไม่มีสุขมันไม่มีเสพมาตั้งรู้กี่ทีแล้วมันไม่มี ก็มันหมดไปหมดแล้วไม่เห็นเหลืออะไรเลยแล้วคุณจะไปบอกว่ามีโง่ตาย เป็นโง่อะไรนักหนา ใช่ไหม ก็พิจารณาชัดๆเลยก็เสพไม่รู้กี่ทีแล้วนี่มันไม่ได้มันไม่มีไม่มีไม่มีและไม่มี พอเราชัดว่าไม่มีให้ปัญญาเข้าไปให้ปัญญากิเลสเข้าไป นะสุดท้าย มันจะละลายเองมันเพราะคนก็มันไม่มีกิเลสมันก็ไม่อยากได้เราก็ไม่อยากได้ แล้วจะไปอยากได้แต่มันมันจะเลิกความอยากได้ไปเองแล้วมันจะละลายทุกข์เองเลยนะ มันจะเลิกอยากเลิกทุกข์เองเลยนะละลายเนี่ยปัญญาละลายนะละลายความอยากละลายความทุกข์ แล้ว มันจะเกิดสภาวะผ่องใสขึ้นมาเองนะ เราไม่ต้องไปสร้างว่าผ่องใสผ่องใสไม่เราเขาเป็นเองเขานะ ไม่ใช่ไปบิ้วว่าผ่องใสเดี๋ยวนี้ผ่องใสผ่องใสไม่ใช่แล้วไม่ได้ไปบิ้วว่ามันต้องหมดอยากต้องหมดทุกข์ หมดอึดอัดไม่ได้ต้องไปบิ้วมันนะ ไม่ได้ไปบิ้วคุณต้องหมดอยากคุณต้องหมดทุกข์คุณต้องหมดความอึดอัดความรำคาญความไม่โปร่งไม่โล่งไม่ต้องไปบิ้วมัน แค่พิจารณาว่าสุขมันไม่มีสุขมันไม่มีสุขมันไม่มี จะไปอยากได้มันทำไมสุขมันไม่มีสุขมันไม่มีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสพไม่รู้กี่ทีแล้วก็ไม่เห็นมีนี่ไม่เห็นมีนี่ไม่มีสุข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 ยืนยันมัน เสร็จแล้วมันจะผ่องใส เองแล้วมันจะเลิกอยากได้เอาถ้าคุณชัดว่าไม่มีสุขคุณจะไปเหนื่อยเพราะมันไหมถามจริง คุณไม่เหนื่อยหรอก ไม่มีใครโง่ไปเหนื่อยหรอก ถ้าคุณมั่นใจว่ามันไม่มีนะ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมั่นใจหรอกมันไม่มีมันก็จะรู้สึกมีมีมี แต่คุณยังสุขมีสุขมีสุขมีอย่างนั้นคุณก็ คุณก็อยากได้อย่างนั้นนะไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นนะมันจะ ทุกข์นี่คุณก็ไม่ต้องไปสร้างมันหรอกมันจะสร้างเองของมัน แค่คุณอยากได้สุข ที่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้แค่นี้นะ เวลาคุณไม่ได้มันจะทุกข์เองมันคุณไม่ต้องไปคิดสร้างมันหรอกมันจะมีเองมัน หายทุกข์ก็ไม่ต้องไปคิดสร้างหรอกไอ้หายทุกข์มันจะหายเองมันนะถ้า คุณพิจารณาว่าสุขมันไม่มีสุขมันไม่มี เออจะไปเหนื่อยเพราะมันทำไมจะไปลำบากเพราะมันทำไม จะไปเสียพลังเพราะมันทำไมจะไปเสียกุศลเพราะมันทำไม เท่านี้มันจะละลาย มันละลายเองแล้วเราจะเห็นความผ่องใสเราจะเห็นอาการตอนมันทุกข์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 นะ โอ้มันไม่ได้เนี่ย มันทุกข์จริงๆนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง อธิบายก็ อธิบายไม่ถูกนอกจากเป็นเอาเองกันแล้วนะ พอเข้าใจไหม เออเข้าใจเขายังชั่วนะ เออ นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่จะให้คนที่เขาหายทุกข์แล้วเขารู้สึกทุกข์อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้สึกนะ เขาไม่รู้สึกนะ แต่แต่ภาษาพูดเอาว่าทุกข์ แต่เขาไม่รู้สึกนะ เหมือนกับ คนที่ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ได้ทุกข์อะไรอ่ะนะ แล้วจะให้เขาทุกข์ที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะเขาไม่ทุกข์นะ เขาก็ได้แต่พูดพูดเอาว่ามันไม่ได้แล้วมันทุกข์ไม่ได้แล้วมันทุกข์ทำท่าทางลีลาไปแต่จะให้เขารู้สึกทุกข์นะเขาไม่รู้สึกทุกข์นะ เข้าใจไหม เอ้าให้คุณคุณไม่ติดบุหรี่แล้วคุณให้ให้คุณทำสร้างความรู้สึกทุกข์ที่ไม่ได้สูบบุหรี่สิ ทำได้ไหม ไม่ได้ทำไงก็ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ให้ตายยังไงก็ทำไม่ได้ พยายามทำยังไงก็ทำไม่ได้ทุกสิทุกสิไม่ได้สูบทุกสิทุกสิ ทำไม่ได้หรอก อย่างอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ได้แต่ยกตัวอย่างภาษาสภาวะเท่านั้นแหละว่าเออมันทุกข์นะมันไม่สบายใจมันอึดอัดมัน อ่า รำคาญไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบาย มีกิเลสจริงมันถึงจะรู้สึกอย่างนี้จริงใช่ไหม เวลาไม่ได้มีกิเลสจริงมันก็รู้สึกอย่างนี้จริง แล้วทีนี้ถ้าเราสลายมันได้จริงนะมันจะผ่องใสจริงๆเลย อ่ามันจะเป็น จริงๆมันก็เหมือนกับเราไม่ติดบุหรี่ไม่ติดเหล้า นั่นแหละ แต่ว่า ถ้ามันไม่ติดนานแล้วมันก็มันจะ เฉยๆสบายๆมันอุเบกขา สบายๆไป แต่ถ้าเรากำลังติดอยู่นี่นะกำลังติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นี่นะมันไม่สบายแล้ว แล้วถ้าเราสลายมันได้จริงนะโดยปัญญาอันยิ่งเนี่ยนะ เออพิจารณาแค่มัน สุขไม่มีจริงเสพมาตั้งรู้กี่ทีแล้วเก็บไม่ได้แล้วไม่มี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 แล้วไม่มี พอมันสลายไปต่อหน้าต่อตาหมดอยากหมดทุกข์ มันจะผ่องใส เองเลยนะผ่องใสขึ้นมาเราจะเห็นเลยมันจะมีปิติซ้อนอย่างนั้นมันยินดีด้วยอู้เราทำได้แล้วเนี่ยโอ้ไม่เคยทำได้เลยไม่คิดว่าจะทำได้ โอ้ไม่คิดว่าจะทำได้มีแต่ชอบชอบชอบ มีแต่อยากได้อยากได้มีแต่สุขมีแต่โตชอบชอบ โอ้โหเนี่ยมันไม่ต้องมีสุขเลย มันไม่มีจริงๆอนัตตาจริงๆผ่องใสจริงๆ เนี่ยจะได้อย่างนั้นแหละ แล้วพอไปนานเข้านานเข้ามันถึงจะเฉยๆแบบ แบบเฉยๆเลยก็ได้หรือจะยินดีเล็กๆได้ อภิปโมชยังจิตตังก็ได้มันจะเป็นอย่างนั้น นะแต่อย่างนั้นเป็นแบบไหนก็ช่างมันเถอะขอให้มันไม่ทุกข์ก็พอแล้วชีวิตนะ ใช่ไหม อย่าไปโลภมากก็แล้วกัน บางคนมันยังอยากได้อะไรมากกว่าไม่ทุกข์บ้าเลย มันก็สูงสุดได้แค่นั้นละความรู้สึกคนนะ มันไม่มีอะไร สูงเท่ากับไม่ทุกข์แล้วล่ะมันไม่มีอะไรดีกว่าไม่ทุกข์อ่ะจิตมันมีแต่ทุกข์กับไม่ทุกข์เท่านั้นแหละ ไม่ทุกข์มันดีที่สุดแล้ว ก็พอแล้วล่ะ คุณอย่าอยากได้มากกว่านั้นเลย จะอยากได้ก็ไม่ทุกข์มันก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรแล้วล่ะ ชีวิต ก็เอาเท่านี้ลองลองไปทำดูแม่กะจะไม่บอกบอกซะนี่ <laughs> นี่ฟังนี่เข้าใจไหมนี่ เข้าใจโอ้แต่มันเข้าใจดีจังมีสภาวะบ้างไหม เออมีอยู่เนาะเออ นั่นนะไปฝึกดู ไปฝึกดูมันง่ายง่ายนะกำจัดทุกข์มันง่ายจริงๆเลยนะ ง่ายจริงๆเลยรู้ให้ได้ว่า อยากได้สุขในเรื่องไหนอยากได้อะไรเท่านั้นแหละ แล้วพิจารณาว่ามันไม่มีสุข อยากได้อะไรก็แล้วแต่ให้คุณพิจารณาว่ามันไม่มีสุข พิจารณาในก็นี่แหละเสพไม่รู้กี่ทีแล้ว เรื่องนี้ก็ต้องรู้กี่ทีแล้วเรื่องอื่นก็เหมือนกันหมดอ่ะต้องรู้กี่ทีแล้ว ไม่เห็นมีเลยสุขไม่เห็นมีเลย หายไปหมดแล้ว แล้วสอนมันซ้ำๆซ้ำๆอย่างมั่นใจว่าไม่มีจริงๆนะไม่มีจริงๆนะไม่มีจริงๆนะ เออมันไม่เคยได้ยินเพราะเราไม่เคยยืนยันมันสักที พอเรายืนยันมันยืนยันมันยืนยันมันโอ้จริงจริงจริง ละลายเลย กินเลยละลายเลยเราผ่องใส นะ อ้าว ของดี ก่อนไปนอน ไหนๆก็ อดทนฟังกันแล้วเนาะ อุตส่าห์รอฟังกันเนาะ เออฮะ โอ้ห้าสิบห้าคนเลยเหรอโอ้รอฟังของดีอ่ะ มีของดีอันที่หนึ่งนะโลกุตระ โลกุตระสุขนี่ของดีอันที่หนึ่ง ส่วนของดีอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก่อนไปนอน นะเตรียมตัวนะ ทั่วประเทศทั่วโลกใครมาได้วันที่สิบแปดนะ ของดีไปปปชกันนะ อ่าไปให้กำลังใจปปช ระดมกันมาให้เยอะเลย อ่าไปให้กำลังใจปปช อ่าในการตัดสินคดีทักษิณ นะ อ่าชี้มูลความผิดคดีทักษิณนะ อันนั้นน่ะนั่นแหละอันนั้นน่ะ เอ่อประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา อ่าประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาไปรวมกันให้มากเลยนะ ไปรวมกันให้มาก นะจะมี เอ่อพี่น้องที่เป็น เรียกว่าอะไรนะ อ่าแกนนำหรือว่า สายอุดมการณ์ต่างๆแนวร่วมนะ ผู้ห่วงใยบ้านเมืองที่เป็น นักวิชาการนักอุดมการณ์ต่างๆมากันเพียบเลยนะ อ่าไปให้กำลังใจปปช เพียบ
อาจารย์มองกล้องนั้นก็ได้นะ
ไปให้เยอะ ไปให้เยอะเพราะว่า ได้ข่าวว่าทักษิณจะซื้อปปชนะได้ข่าวว่าทักษิณเขากำลังซื้อเพราะ ในนั้นมันจะมีตัดสินคณะกรรมการต่อไปจะมีหกคนเขาว่าซื้อได้สองคนแล้วเขาว่างั้น เพราะเราต้องดักไว้ก่อน นั่นกำลังจะซื้อคนที่สามกำลังจะซื้อคนที่สาม เพราะฉะนั้นเราต้องแม่ รีบไปเลยนะ ไปให้พลังกับปปช ถ้ามีพวกเราไปเนี่ยเขาจะมีกำลังใจที่จะ ไม่ซื้อ ไม่ขายไม่ขาย อ่านะใครจะไปเตรียมตัวเตรียมตัว ใครจะไปเตรียมตัววันเดียวไปกลับ วันเดียวไปกลับใครจะอยู่วันสองวันกันแล้วแต่ อ่ะแจ้งไว้แจ้งไว้ไปช่วยกันแต่ไม่ต้องไปกังวลอะไรเราไปทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ อ่าตอนนี้อย่างน้อยก็มีข่าวเขาก็ออกไปก่อนแล้วนะไปสกัดจุดไปแล้วจิ๊ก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  แถมข่าวก็พูดแหม พูด สื่อโดยตรงอีกนะว่าได้ข่าวว่าปปช กำลังจะถูกซื้อ ได้ข่าวว่าปปชกำลังจะถูกถูกซื้อเขาก็เปิดเผยไปเลยนะอันนี้ไปสกัดไว้แล้วโอ้โหสายอุดมการณ์ นะพี่น้องที่ นะเป็น นักวิชาการเป็นนักอุดมการณ์กันโอ้โหพึบเลยนะ ไปประชุมกันยังไงมันก็ไม่รู้นะ โอ้โหได้ตะเกียบตะเกียบปืดเลยนะ ทีแรกก็ว่ายังจะไม่ออกข่าว แต่คืนนั้นนะยังไม่ออกแต่ว่าวันรุ่งขึ้นนะพากันออก
อาจารย์ลงกล้องนี้ไม่งั้นมันเชิด
อ่า อ่าไม่งั้นมันเชิดต้องมันเชิดอ่า ฮะ
ไม่โทรศัพท์
เอ้ารีบเราทำไมล่ะ อ่าตอนนั้นตอนนั้นอ่ะ อ่า อ่ะเอาละนะแจ้งข่าวดี นะข่าวดีสองข่าว โอเคนะก่อนนอน เอาละ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระพุทธเจ้านอนตอนสี่ทุ่ม ไปนอนให้ทันสี่ทุ่มนะนอนให้ทันภายในห้านาที อ่ะอนุโมทนาพี่น้องทุกท่าน สาธุ คารวะธรรม คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีล สาธุ อ่ะไป เก็บแรง